ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือ phasmophobia คู่มือที่จะทำให้คุณเข้าใจและสนุกกับการเล่น phasmophobia มากขึ้น ในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Revenant ผีแห่งความรุนแรง ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตจากคลิปเก่า โดยจะอ้างอิงข้อมูลจากเกมในเวอร์ชัน 0.9.3.1 โดย Revenant ตามคู่มือของเกมนั้นได้กล่าวไว้ว่า Revenant เป็นผีแห่งความรุนแรงที่มักจะโจมตีตามอำเภอใจ นอกจากนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันก็ยังสามารถหลอกเราให้ตายใจได้ โดยมันจะเชื่องช้าในขณะอยู่เฉยๆ แต่เมื่อไรก็ตามที่มันได้เริ่มต้นการล่า ความเร็วของพวกมันก็จะเร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จุดแข็ง Revenant สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเมื่อกำลังไล่ล่าเหยื่อของมัน จุดอ่อน การซ่อนตัวจาก Revenant จะทำให้พวกมันเคลื่อนที่ช้าลงไปอย่างมาก หลักฐาน Ghost Orb Ghost Writing และ Freezing Temperatures จากข้อมูลภายในเกมจะเห็นได้ว่า Revenant นั้นมีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของมัน โดยในขณะที่ผู้เล่นไม่ได้อยู่ในแนวสายตาของมัน หรือไม่ได้รับรู้ถึงตำแหน่งของผู้เล่น ความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันจะช้าลงอย่างมาก คืออยู่ที่ 1 เมตรต่อวินาที ในขณะที่ความเร็วของผู้เล่นในขณะเดินจะอยู่ที่ 1.6 เมตรต่อวินาที และในขณะวิ่งอยู่ที่ 3 เมตรต่อวินาที แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นอยู่ในแนวสายตาของมัน หรือรับรู้ตำแหน่งของผู้เล่นผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดอยู่ในมือผู้เล่น อย่างเช่นไฟฉาย หรืออุปกรณ์หาผีที่เปิดใช้งานในมือผู้เล่นได้ การใช้งานวิทยุสื่อสาร รวมทั้งเสียงพูด Revenant ก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก โดยจะอยู่ที่ 3 เมตรต่อวินาที จึงทำให้ Revenant สามารถเคลื่อนที่ไปหาผู้เล่น แล้วฆ่าผู้เล่นได้อย่างรวดเร็ว ถ้าหากเข้าไปหลบในที่หลบ หรือปิดไฟฉายและอุปกรณ์หาผีที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ทัน นอกจากนี้ ถ้าหาก Revenant วิ่งมาถึงตำแหน่งล่าสุดที่มันเห็นหรือรับรู้ถึงผู้เล่นแล้วไม่เจอผู้เล่น ความเร็วของมันก็จะค่อยๆลดลงในเวลา 2.7 วินาที ไม่ได้ช้าลงในทันทีทันใด ทำให้มันยังมีโอกาสตามผู้เล่นทันหรือหาผู้เล่นเจอ ถ้าหากผู้เล่นยังไปไม่ไกลจากบริเวณที่ตัดแนวสายตาไปจากมัน รวมทั้งการวิ่งหนีในพื้นที่ที่ไม่มีมุมหรือสิ่งกีดขวางที่ใช้ตัดแนวสายตาจากผี อย่างเช่น ในโถงทางเดินยาวๆ หรือทางเดินภายในบ้าน ก็ทำให้มีโอกาสที่ Revenant จะไล่ทันผู้เล่นและฆ่าผู้เล่นได้ ดังนั้นแล้ว Revenant ใน patch ล่าสุดนี้จึงกลับสู่แท่นบัลลังก์ของมันอีกครั้ง ในแง่ของความอันตราย ถึงแม้จะยังไม่เป็นที่หนึ่งเหมือนในอดีตที่ยังไม่มีคู่แข่งที่สูสีเหมือนกับในปัจจุบันก็ตาม สำหรับการทดสอบ Revenant ในความยากตั้งแต่ระดับ Nightmare ขึ้นไป ก็สามารถทำได้ 3 อย่าง คือ 1. ปิดไฟฉายแล้วถือธูป จากนั้นก็รอดูความเร็วของมันในขณะที่วิ่งเข้ามาหาเรา โดยที่ในระหว่างทางจะต้องไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์วางไว้ เพื่อกันความสับสนกับผีชนิดอื่น วิธีที่ 2 คือ ถือธูปแล้วอยู่คนละที่กับผี แต่ยังคงอยู่ในระยะที่ไฟฉายกระพริบ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวน แล้วลองเปิดอุปกรณ์เหล่านี้ดูสักพัก จนความเร็วเปลี่ยนแล้วลองปิดอุปกรณ์อีกครั้ง ถ้าหากผียังคงวิ่งเร็ว พร้อมกับวิ่งมายังตำแหน่งที่เราอยู่ ก็แสดงว่าเป็น Revenant วิธีที่ 3 ก็คือ ถ้าหากหลบอยู่หรือผีเริ่มล่าแล้ว แต่ผู้เล่นอยู่ไกลจากผี แต่ยังคงได้ยินเสียงเท้าอยู่ ก็สามารถที่จะฟังเสียงเดินของผีแทนก็ได้ โดยถ้าหากเป็น Revenant เสียงเดินของมันก็จะช้ามากจนสังเกตได้ แม้จะอยู่ในห้องของมันก็ตาม สำหรับการรับมือนั้น ถ้าหากรู้แล้วหรือว่าสงสัยว่าผีอาจจะเป็น Revenant ก็ควรจะวางแผนเส้นทางในการหนี โดยพยายามเลือกตำแหน่งที่มีจุดตัดแนวสายตาอย่างน้อย 1-2 ครั้ง และที่สำคัญก็คือ ผู้เล่นควรที่จะปิดไฟฉายหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในมือเมื่อผีเริ่มล่าในทันที โดยเฉพาะพวก Headgear ที่มีโอกาสถูกลืมสูง หรือไม่ก็โยนทิ้งเลยก็ได้ เพราะถ้าหาก Revenant ไม่อยู่ในแนวสายตาหรือรับรู้ตำแหน่งจากอุปกรณ์เหล่านี้แล้ว ความเร็วของมันก็จะช้าลงไปอย่างมาก และทำให้สามารถจะหนีได้ทัน และแนะนำให้หาที่หลบไว้ล่วงหน้า และเปิดไฟตามทางที่จะไปยังที่หลบเอาไว้ เพื่อยังพอเห็นเส้นทางได้ เพราะหลายครั้งเราอาจจะรู้สึกลนลานจนอาจจะหาทางไปยังที่หลบไม่ได้ ถ้าหากปิดไฟเอาไว้ รวมทั้งยังสามารถใช้ glow stick เทียน หรือตะเกียงในการให้แสงสว่างระหว่างทางได้เช่นกัน ถ้าหากถือเอาไว้อยู่ และบ้านไม่ได้เปิดไฟหรือคัตเอาต์พัง เพราะอุปกรณ์ให้แสงสว่างพวกนี้ไม่ใช่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะปิดประตูของห้องที่ผ่านหรือเข้าไปด้วย อย่างน้อยก็ช่วยลดโอกาสที่ผีจะเห็นเราได้ สำหรับไฟฉายนั้น ถ้าหากต้องการใช้งานจริงๆ ก็ควรแน่ใจว่าห่างจากผีมากพอ จนผีไม่รับรู้ถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในมือ คือเกินระยะ 10 เมตรจากตัวผีขึ้นไปถึงจะปลอดภัย รวมถึงจะต้องไม่ขอพร I wish to be safe ที่จะเป็นการขอที่หลบเพิ่มจากผีด้วย ถ้าหากใช้ Monkey Paw หรือมือลิง เพราะพรนี้จะทำให้ผีรู้ตำแหน่งของผู้เล่นถ้าหากใช้เสียง วิทยุสื่อสาร หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในทุกระยะของพื้นที่สืบสวน และก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่มือ Phasmophobia แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งถัดไปด้วยนะครับ รวมทั้งถ้าหากต้องการสนับสนุนผมโดยตรง ก็สามารถ donate ผ่านระบบ Super Thanks ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ